มาครับกินข้าวด้วยกันครับมื้อเที่ยงครับนี่ กะเพราไข่ดาวนะครับกะเพราหมูครับมา ผลงานของเฟื่องฟ้านะครับ แม่ครัวประจำบ้านนะครับนี่ของผมหลายๆแน่ แต่ก็ว่าจัดจ้านแห้งในเพิ่นเพิ่นว่าแต่ว่าไข่ดาวบ่ค่อยงามต่อเจียวไปครั้งแรกเนาะครับเนาะ มันสินุเอ่อดูดีหน้าตาดูดีกว่านะครับ แต่ว่าก็ช่
ไข่มันไข่มันแตก
ำอืมไข่มันแตกเป็นในไข่มันเป็นในคนถอดเพิ่นว่า <laughs> เอา นะครับมากินข้าวเว้นด้วยกันครับมื้อนี้บ่ได้ไปไสดอกครับนิคม ออนทัวร์อยู่แต่เฮือนเลาะแต่หน้าอยู่นี่ล่ะเอา นะครับกับบักส้มบักถั่วปลูกเองเอา มือมือกลางเว้นครับนี่มากินข้าวด้วยกันครับวันนี้มา บักถั่วหัวหน้า ใส่ประกอบพร้อม นะ ข้าวเว้นกินบ่าย มาแซ่บๆครับพี่น้องมามามา